กับสบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ฟังลาวฟังไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้ อันนี้ต้นอะไรทำไมสวยจังเขียวเขียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวคนอินดี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ห้าโมงเนาะทุกคนเนาะ ของวันเสาร์ หลังจากมาแต่เที่ยวสนามหลวงพี่น้องเอ้ย น้ำก็ได้ย่างมาเล่นอยู่สะพาน สะพานลอยฟ้าเจ้าพระยานะคะทุกคน ก็เลย อยากพาพี่น้องเนาะ มาชมสะพานลอยฟ้าเจ้าพระยาแห่งนี้ด้วยกันนะคะท่านผู้ชม โห รูปร่างหน้าตาคือแบบ สวยมากนะคะท่านผู้ชม โห มีใครเคยมาหรือยังเนาะ ผู้ใดบ่เคยมากะ สามารถเดินทางมาเที่ยวมาหลินได้เด้อพี่น้อง โอ้โห ฝรั่งก็มา โอ้โห ทุกคนดูสิคะ ฝรั่งก็ยังต้องมาที่นี่นะคะพี่น้อง โอ้โห ขากลับพี่น้องเคยมาแต่สนามหลวงเนาะน้ำก็เลยอยากพาพี่น้องมา อ่าหลิน อยู่สะพาน ลอยฟ้าเจ้าพระยานะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ด้านบนของสะพานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ห้าโมงครึ่งเด้อพี่น้อง แดดกำลังดีเนาะท่านผู้ชม โห หลังจากที่เราแบบ ไม่ได้มานานมากเลยค่ะท่านผู้ชม ห้ามปีนกำแพงเด็ดขาด ห้ามปีนกำแพงนะคะ มองลงไปก็จะเห็นถนนนะคะท่านผู้ชม ถนนสะพานเนาะ ข้าม แม่น้ำเจ้าพระยา ระหว่างฝั่งธนบุรีกับฝั่งกทม ฝั่งกรุงกับฝั่งธนเนาะพี่น้อง โอ้โหท่านผู้ชม โอ้ คนมานั่งเพียบเต็มแล้ว พี่โท โอ้โห สวยแฮงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นตะนางกั้นนะ บ่บ่ให้คนแบบ ตกลงไปข้างล่างค่ะนะพี่น้อง โอ้โห สวยงามมากค่ะ บรรยากาศคือกำลังดีเลยพี่น้อง โอ้โห ฝรั่งยังแบบ ต้องมาที่นี่นะ ป๊า วิวทางนี้พี่น้อง โอ้ my god สวยมาก เข้ามาวันนี้รู้สึกว่า อากาศกำลังดีพี่น้องเอ้ยห้าโมงครึ่งเนาะ ไม่แดดไม่แดดนะ แดดบ่แรงอะนะพี่น้อง โอ้โหวิวสวยมากนะคะท่านผู้ชม ว้าว มองไปก็จะเห็น ตึกไอคอนสยามตึก มหานครนะ โอ้โหพี่น้อง สวยมาก ว้าว โอ้โห บรรยากาศคือดีสุดๆเลยนะ ฝรั่งกับมาไหมพี่น้อง อ่า วัยรุ่นนั่งเต็มเลยเนาะ โห บรรยากาศดี ดีแห้งค่ะทุกคน ฝรั่งยังต้องหยุด เดินแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่นะเก็บไว้นะคะทุกคน ป้าแม่ปกติเห็นเรือนะ โอ้โหเรือลำนู้นทำอะไรอยู่กลางแม่น้ำ ว้าว โอ้เรือฮะเรือร้านอาหาร ฝั่งนู้นก็เป็นสะพานพุทธนะพี่น้อง ฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานพุทธข้างล่างนี่ก็จะเป็นสะพานเนาะ สะพานพระปกเกล้านะคะพี่น้องสามารถ เอ่อคนก็เดินได้นะถ่ายรูปก็ได้เพราะจะมีคนแล้วก็นี่นะฝั่งนู้นก็สามารถขึ้นมาเซลฟี่ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้นะพี่น้อง โห เยอะมากนะ โหคน โอ้ บรรยากาศคือดีแห้งแนะนำเด้อพี่น้องเด้อให้มาช่วงห้าโมงครึ่ง วิวคือดีมากเลยนะคะ เห็นปะคะ คนมานั่งเล่นนะนั่ง พักผ่อนเนาะพี่น้อง โอ้ฝั่งนั้นก็จะเป็นแบบโอ้สะพานพุทธนะ โอ้วิวดีมากเลยทุกคน ว้าทางนี้แบบ เป็นสวนที่แบบเอ่อลอยฟ้านะพี่น้องที่อยู่กลาง กลางสะพานพระปกเกล้านะ เอ่อ สองฝั่งเนาะ เดินทะลุหากันได้เนาะจากฝั่งกรุงหาฝั่งธนเนาะพี่น้อง แล้วก็ภายในสวนก็จะมีแบบต้นไม้ปลูกไว้แบบนี้นะคะ สวยงามมากค่ะพี่น้อง มีต้นไม้อู้เรือ เรือบรรทุกสินค้า อ๋อพี่น้อง งามแห้งทางหนักของงามเนาะ มองไปเห็นสะพานพุทธนะคะ วิวแบบหลักล้านแห้งพี่น้องแต่ว่าบ่มีค่าใช้จ่ายเนาะเขาขึ้นมานี่โอ้โห มาชมแบบ วิวแบบฟรีๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีค่าใช้จ่ายนะแต่วิวนี่คือหลักล้านมากเนาะพี่น้อง อู้ โอ้โหดูสิครับ โอ้โห พี่น้องงามแห้งนะเออคนมาถ่ายรูปเนาะ ฝั่งนั้นก็เป็นฝั่งธนเนาะฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งกรุงเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีแท้ๆนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงเนาะ อันนี้เป็นตะนาง กันไว้เพื่อความปลอดภัยบ่ให้คนตกลงไปเนาะพี่น้อง ว้า โฟกัสให้ค่อยแน่เออ สะอาดแห้งพี่น้อง สะอาดร่มรื่นมากเลยนะคะ ใครมาเห็นก็ต้องว้าวนะคะ พี่โช สวยงามหน้าตาแบบไม่เหมือนที่อื่นเลยเนาะพี่น้อง โอ้โห ต้นไม้อยู่กลางสะพานกะเขียวอุ่มทุมอยู่พี่น้องเลย โอ้โห บรรยากาศคือดีแห้ง แนะนำเด้อใครบ่เคยมา มาย่างเล่นมาถ่ายรูป นั่งชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้อง บรรยากาศคือดีแห้งนะแนะนำให้มาส่งประมาณ ห้าโมงครึ่งห้าหกโมงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห อ่ะเขายางมาทางฝั่งพูนเนาะพี่น้องคนเต็มเรือหนึ่ง ไม่ได้ถ่ายเบิ่ง โอ้ งามแฮงพี่น้องเอ้ย วิวหลักล้านเลยขึ้นมาคือบ่ได้เสียเงินจักบาทนะคะ โอ้เห็นวิวคืองามแท้นี่นะ มองไปก็จะเห็นสะพานพุทธนะคะ อ้าเห็นบ่ เรือเรือร้านอาหาร โอ้ ว้าวงามแฮงพี่น้อง อ่าคนเต็มเรือเลยเนาะ โอ้ ใครๆก็ต้องมานั่งเซลฟี่ถ่ายรูปแบบนี้นะคะ เป็นจังไดงามบ่พี่น้อง มาได้นะคะ ไม่มีค่าบริการ เป็นมานางหลินมาส้มฟรีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้วิวงามแฮงพี่น้องเลย สุดยอดมากนะคะ ยังอ่าย่างจากฝั่งกรุงมาทะลุฝั่งธนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้งามแฮงทุกคนเลย งามจริงๆนะมีที่เดียวในไทย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอ จบคลิปแล้วก็ขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อท่านผู้ชม มีลิฟต์ให้นำเด้อพี่น้องมีลิฟต์ให้เราลงนำถ้าเราบ่อยากย่างลงบันไดกันเนาะ อู้ตอนนี้เราอยู่ฝั่งธนนะ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งกรุงอันนี้ก็ตรงมากก็จะเป็นถนนวงเวียนใหญ่เนาะพี่น้อง ว้าว บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเลย โอเคพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อท่านผู้ชม มาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปแล้วพี่น้องสบายดี สวัสดีค่ะ